ครับผมสวัสดีครับผมร้าน Family Pool Day นะครับผมคลิปนี้นะผมก็จะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งสระนะครับรุ่น สามสิบสอง ฟุตของ intex นะครับเป็นรุ่นใหญ่สุดของ intex เลยนะครับผมอยู่ที่หน้างานบ้านลูกค้าแถวลาดพร้าวในกรุงเทพเองนะครับอันนี้ก็ทำงานระเบียงนะครับโดยช่างของเราเองเลยนะครับแบบตั้งพื้นนะครับผมคือพื้นเดิมเขาเนี่ยเป็นพื้นปูนแบบนี้อยู่แล้วนะครับสามารถนะครับขึ้นโครงสร้างงานระเบียงตั้งแบบบนพื้นอย่างนี้ได้เลยนะครับทำเสร็จแล้วค่อยติดตั้งสระทีหลังนะครับก็จะ ง่ายต่อการทำแล้วก็ปลอดภัยกับสระด้วยนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังกางนะครับผมผ้าใบออกมาอยู่ที่สำคัญคือตอนกางผ้าใบนะครับให้ ดูรูนะครับจะมีรูน้ำเข้าน้ำออกที่ต่อเครื่องกรองนะครับรูนี้นะครับกับตรงนู้นคือมันจะอยู่ด้าน เดียวกันนะครับ นี่ที่สำคัญตรงนี้ตอนนี้ครับคือกางเสร็จให้ หมุนด้านที่เราจะไว้เครื่องกรองเลยนะอย่างเงี้ยของเราวางเครื่องกรองอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็ปูแผ่นยาง อี วี เอ นะครับสีดำอยู่ข้างล่างนะครับผมแผ่นยางเนี้ยจะช่วยให้แบบเดินสบายเท้านะครับแม้จะพื้นจะไม่เรียบนะครับอันนี้ช่วยได้แล้วก็ปูแผ่นสีบรอนซ์นะครับอันเนี้ยของ intex ที่แถมมาให้ในชุดอยู่แล้วนะครับนี่นะครับใส่จะมีตัวพลาสติกสีดำนี้ด้วยนะครับนี่สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเอาด้านสีเทานะครับขึ้นมานะครับ ด้านเดียวกันนะครับแล้วก็สอดตัวพลาสติกนะครับอ่าสอดลิ้นที่ตัวสระกับแผ่นนี้นะครับเข้าไปแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่สอดขาสระนะครับผมตัว U นะครับขึ้นไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ พิงนะครับเตรียมไว้นะครับผมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่คานสระกันเลยนะครับเริ่มจากนะครับ ถ้าฝั่งนี้ฝั่งด้านยาวนะครับอ่าด้านยาวให้ใส่ ตัว A นะครับตัวคานนะครับจะมีติ๊กเกอร์ติดอยู่นะครับเสียบ ตัว A เข้าไปก่อนเลยนะครับเอาด้านหัวเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ต่อด้วย ตัว B นะครับผม นี่นะครับ เนี่ยครับที่ใส่ทีละท่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับดันไปนะครับทีละท่อนนะครับ นะครับ ก็คานฝั่งด้านยาวนะครับก็จะมีทั้งหมด แปดตัวนะแปดคานก็ เริ่มจาก A นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ B นะครับผมหกตัวนะครับเนี่ยที่เป็นคาน B นี่นะครับ คาน B นี่หกตัวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว C นะครับผมอีกหนึ่งอันก็จะเป็นแปดคานนะครับ นี่แล้วก็เวลาใส่นะครับก็ เกตนะครับรูตรง เนี่ยครับที่ผ้าใบสระนะครับกับรูตรงเอ่อคานสระ รูนี้นะครับ นี่ต้องให้มันอยู่แนวเดียวกันนะครับถ้าไม่อยู่แนวเดียวกันเนี่ย มันจะ พลิกลำบากกับลำบากนะครับถ้าปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ ตัว C นะครับผม เสียบเข้าไปเป็น ตัวที่แปดนะครับสำหรับฝั่งด้านยาวมีแปดคานนะครับขยับนะครับให้ตรงรูนะครับ นี่ใส่เสร็จแล้วก็ยกก่อนเลยนะครับ ใส่คานยก ฝั่งด้านยาวฝั่งนี้ที่ใส่คานเสร็จพอมาถึงฝั่งด้านยาวอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะใส่คานสลับกันเมื่อกี้ใส่ A ไปใช่ไหมครับอันนี้ต้องใส่อะไรนะ ใส่ C นะครับ ฝั่งด้านนี้ต้องใส่ตัว C เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย B หกอัน นะครับผมปิดท้ายด้วย A นะครับ เป็นอันที่แปดนะครับก็แปดอันเหมือนเดิม ด้านยาวใส่คานเสร็จก็มาใส่ด้านกว้างต่อนะครับด้านกว้างก็จะเป็นตัว D E F นะครับผม โดยจะใส่ตัว D เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ตัว E สองอันแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว F นะครับส่วนฝั่งนู้นนะครับก็สลับกันนะครับใส่ตัว F เข้าไปก่อนแล้วก็ตัว E สองตัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว D นะครับ ตอนนี้ก็ยกขาเข้าไปเสียบกับคานได้เลยนะครับเสียบทีละด้านนะครับผมอันนี้เราจะทำด้านฝั่งด้านยาวก่อนนะครับนี่ก็เสียบ ขาริมสุดนะครับ ก่อน จะมี รูอยู่เมื่อกี้นะครับที่ตัวคานกับตัวผ้าใบ ก็ยกนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไล่ไปทีละขานะครับ จนหมดฝั่งด้านยาวนี้นะครับตอนนี้เราจะใช้เชือกผูกที่ตัวขาสระนะครับ เข้ากับตัวคานงานระเบียงด้วยนะเพื่อยึดให้เขาอยู่ได้ทรงก่อนนะครับแล้วก็เพื่อยึดนะครับให้มันหลบเข้าไปในงานระเบียงด้วยนะครับตอนที่ตั้งขาเสร็จหมดแล้วนะครับใส่คานทั้งสี่ด้านยกขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เสียบมุม นะครับแม่เนี่ยครับมุมใส่เลยนะครับ ตอนนี้รดน้ำมาแล้วนะครับผมอ่าแต่ก่อนที่ จะให้รดน้ำเติมสระนะครับประกอบ ตัวนี้ก่อนนะครับรูวาล์วน้ำเข้าน้ำออกนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะรั่วออกนะครับ ถ้ารดน้ำมารถเปิดน้ำใส่เนี่ยท่วมแค่เท้าของเราก็พอเพื่อจะได้เตะนะครับพื้นสระให้เรียบนะครับซึ่งสังเกตดูตอนนี้นะพื้นมันจะยังไม่เรียบนะครับเรายังทำให้มันเรียบไม่ได้ต้องรอน้ำขึ้นมาถึงระดับหนึ่งก่อนนะครับนี่เปิดน้ำมาแล้วนะครับนี่สั่งรถน้ำจากการประปามาเลยแต่ว่าเป็นรถน้ำของเอกชนนะครับราคาขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับผมนี่น้ำใสสะอาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจากการประปานี้ผมสั่งตลอดนะครับให้ลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับเจ้านี้เท่านั้นนะครับไพศาลรถน้ำประปาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้น้ำที่ซื้อจากการประปามาเลยนะครับ เป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วส่วนเครื่องกรองนะครับ เซตให้ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้ว ตอนนี้รอให้เขาทำนะครับ ครบรอบของเขาก่อนนะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยครับก็ควรเปิดให้เครื่องกรองทำงาน สิบ ชั่วโมงต่อวันสักหนึ่งสัปดาห์ไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการประกอบเครื่องกรองนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ในใต้นี้นะครับ ส่วนขอบระเบียงเดี๋ยวรอช่างมาเก็บพรุ่งนี้อีกทีนะครับซึ่งตัวนี้ต้องประกอบสระก่อนถึงจะติดขอบระเบียงนะครับ ตรงนี้ครับ รอบทั้งสี่ด้านข้างในอีกทีนะครับผมแล้วก็เก็บงานอีกเล็กน้อยก็ส่งงานได้แล้วนะครับพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสระ สามสิบสอง ฟุตนะครับทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นง่ายๆแบบนี้เลยบนถนนของบ้านลูกค้าเลยนะครับ ที่แถวลาดพร้าวนะครับ ผมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ตามให้ผมอีกทีนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาลงรีวิวสระสวยๆนะครับไอเดียดีๆแบบนี้ให้ชมอีกนะครับสำหรับสระ intex ของเรานะครับร้าน Family Pool Day ขอบคุณครับสวัสดีครับ